บ ทุกคนเฮงๆรวยๆหรือเปล่าครับวันนี้ ขอ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ วันนี้วันที่ 9 นะครับเลขที่ออกนะครับ พิเศษออก 085 กับ 03 นะครับผมให้ 8 มี 8 ครับมี3เลยนะครับ เสียดายครับตัวนี้เป็น 4 ถ้าเป็น 5 เนี่ยโอ้โหน่าจะถูกเละนะฮะ เด่น 3 ครับ ธรรมดาออก 064 กับ 56 นะครับผมไม่ให้ 6 ครับ 65 ครับแต่ออก 56 ครับมี 64 ครับอันนี้พอถูกนะครับ VIP ครับ ออก 101 กับ 56 ครับมี 5 ครับ56 ครับ มี 5 ครับมี 56 ครับถูกตรงๆครับ VIP วันนี้ถูก 56 ครับมีครับ ธรรมดาถูก 65 56 ครับกลับครับ พิเศษก็ มี 085 กับ 03 ก็ให้ทั้ง 3 ทั้ง 8 ครับเด่น 3 ครับ ทุกคนถูกกันมาหรือเปล่าครับ 3 วันแล้วนะครับ 3 วันถูกติดครับ แนวทางหวยฮานอยวันที่ 10 ครับ 1/64 ครับพิเศษให้ 1 ครับ 10 12 14 2 2 1 2 4 2 6 4 4 1 4 2 4 5 เด่น 1 ครับ ธรรมดาครับ 3 3 1 3 2 3 7 7 7 2 7 3 7 7 2 2 3 2 5 2 7เด่น 7 ครับธรรมดาเด่น 7 นะครับ VIP 9 9 1 9 6 9 8 6 6 4 6 8 6 9 8 8 0 8 6 8 9 VIP เด่น 9 ครับ พิเศษเด่น 1 ธรรมดาเด่น 7 VIP เด่น 9 ครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆเลยครับสวัสดีครับ